ไทยแต่เขา train พนักงานให้มั่นหน้า เคยน้ำหนัก 103 โดนเพื่อนในโรงเรียนบูลลี่ โดนวินมอเตอร์ไซค์บูลลี่ โดนคนรอบข้างบูลลี่มาเยอะมาก We have to make a change for our better life อะไรประมาณเนี้ยว่า ถ้า you จะอยู่อย่างนี้ต่อไป 1 สุขภาพ you ไม่ดี 2 you หาผัวไม่ได้แน่นอน เพราะว่าชาตินี้ฉันต้องมีผัว รายได้ต่อเดือนเท่าไหร่ รายได้ต่อเดือนอ่ะ ขอ educate นิดนึงเรื่องเงินเรื่องอย่างเงี้ยเขาไม่ถาม แฟนต่างชาติกับแฟนคนไทยต่างกันยังไง ไม่รู้ค่ะ ตอบไม่ได้เพราะไม่เคยมีผัวคนไทยมีแต่ผัวต่างประเทศ <laughs> จบนะ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Eddy Voyage365 อีกครั้งหนึ่งค่ะ Luxury Fashion and Travel YouTuber ที่มั่นโหนกที่สุดใน 3 โลก รีวิวแบบจริงใจ โดยไม่สนหีสนแตดใดๆ ทั้งสิ้นค่ะ <laughs> วันนี้ก็วันสบายๆนะครับ อยู่บ้านว่างๆ ก็ ในที่สุดนะครับ ยอดตาม follower ของเอ็ดก็ 30,000 คนแล้วค่ะ ขอบคุณทุกคนหน่อยค่ะ ขอบคุณมากเลยนะครับ ถ้าไม่มีเพื่อนๆ ไม่มีแรงสนับสนุน ไม่มีแรงเชียร์ ไม่มียอด sub เอ็ดก็คงไม่นั่งทำและก็ไม่นั่งพูดอยู่ถึงทุกวันนี้นะครับ ขอบคุณจากใจจริง ก็ คลิปที่เพื่อนๆรอคอยนะครับ ขอมาประมาณตั้งแต่ยอด sub ประมาณ 1,000 คนต่ำกว่าพันเงี้ย ก็บอกว่าขอ Q&A ค่ะพี่เอสคือถ้าคนตามพันสองพันเราก็ไม่อยากทำเรารู้สึกว่ามันบงอะไรเงี้ย เราก็เลยบอกยอดตามมันก็30,000ก็ถึงเวลาแล้วเนาะถ้าว่าไม่ทำก็อาจจะโดน FC โบยกีได้นะคะ แม่ก็กีแม่ยังต้องใช้ทำมาหากินอยู่นะ จะมาโบยกีแม่ไม่ได้นะคะ นะครับเอ็ดก็จะเอาคำถามนะครับจาก Instagram ที่คน inbox มาแล้วก็จากใน โพสต์นั้นแหละมาถามนะครับ ก็ ขอดูโพยนะนี่จดไว้หมดเลยลายมืออาจจะเหี้ยนิดนึงแต่ว่า น่าจะอ่านออกปะถามแรกนะครับจากคุณ Sunday Morning ถามว่าให้เล่าประวัติโดยย่อ ประวัติโดยย่อก็คือเอสนะครับเกิดและโตนะครับที่จังหวัดกรุงเทพมหานครนะครับ อยู่ฝั่งธน แต่ไม่ได้อยู่แถวพันนกนะคะ ไม่ใช่แม่สีตางอีดอก <laughs> ไปเรียนมอเกษตรนะครับ จบภูมิศาสตร์โทภาษาอังกฤษนะครับ ก็ <laughs> จบมาก็ถามว่าได้ใช้ความรู้ที่จบมาไหมไม่ <laughs> อายุตอนนี้ 36 ปีนะครับ เกิดปี 1980 เหมือนช่วงระหว่างเรียนมหาลัยอย่างเงี้ย ปี 2 ปี 3 ปี 4 เอสอะได้มีโอกาสนะครับ ก็คือขอบคุณคุณพ่อคุณแม่นะครับ ที่สนับสนุนคืออยากเห็นโลกกว้างคือดูละครตั้งแต่เด็กๆ แล้วแบบอุ้ยต่างประเทศมันสวยจังอะไรเงี้ย ก็เลยมีความฝันว่าโอเค อยากไปเที่ยวต่างประเทศ แต่ว่าคือบ้านนะเป็นครอบครัวชั้นกลางที่ไม่ได้ร่ำรวยเลย ก็เลยแบบว่า ถ้าจะให้พ่อแม่ support ตอนเด็กๆอ่ะคือมัน ไม่ใช่ option อ่ะคือเราก็ต้อง support ตัวเองเนาะแต่ว่าจุดเริ่มต้นก็คือขอคุณพ่อคุณแม่แหละว่าแบบอยากไปจริงๆ แล้วพ่อแม่เขาก็ เหมือนเขาก็ไม่ได้มีความรู้เรื่องต่างประเทศอ่ะเออเขาก็เลยแต่เขาก็มั่นใจในตัวเราไงคือเอ็ดโชคดีมากที่มีพ่อแม่ที่ประเสริฐแล้วก็ believe in myself all the time ก็คือเอ็ดบอกว่าเออให้มั่นใจในตัวเอ็ดเคลมแรงมากว่าแบบไปรู้สึกว่ามันจะใช้เงินเป็นแสนเหมือนกันนะ ก็ขอยืมเงินท่านอะไรเงี้ยแล้วบอกว่าถ้ากลับมาเราเอ็ดจะคืนเงินให้ทุกบาททุกสตางค์แล้วเอ็ดก็พยายามทำตามที่เราสัญญาเนาะไป work and travel ครั้งแรกอะเจอนายจ้างไม่ดีด้วยชั่วโมงทำงานก็น้อยเงินก็ไม่พอที่จะกลับมา คืนเงินที่สัญญากับคุณแม่ไว้ แต่ว่าอย่างไรก็ตามแม่ก็บอกว่า ตั้งแต่ให้ไปก็ไม่ได้คาดหวังว่าแบบจะได้เงินคืนหรืออะไรเงี้ย แต่ว่าให้ลูกกลับมาแล้วปลอดภัยก็พออะไรเงี้ย เอ็ดก็แบบปลื้มมาก เอ็ดก็บอกว่าโอเค งั้นขอไปอีกปีหนึ่งก็คือแบบเดี๋ยวจะไปแก้มือ แล้วอีกปีหนึ่งก็ไปแก้มือแล้วกลับมาก็คือก็คืนให้แม่หมดเลย แล้วได้กำไรอีกเป็นแสนเลยอะไรเงี้ย ถ้าใครอยากฟังเรื่องประสบการณ์ work and travel อะไรเงี้ย คอมเมนต์มาเยอะๆแล้วกัน เดี๋ยวเอสอาจจะทำวิดีโอเสริมให้ เพราะว่าเอสน่าจะเป็นรุ่นแรกๆเลย ไปอยู่ทั้งเมืองและรัฐที่กันดารอย่างรัฐแรกที่อยู่ก็คือไปอยู่โดเวอร์เดลาแวร์นะครับ กันดารมากเป็น capital of the state แต่โคตรบ้านนอกกูพูดเลย แล้วก็ครั้งที่ 2 ไปอยู่ก็คือไปอยู่ลาสเวกัสนะครับ ประมาณเกือบ 4 เดือน พอเรียนจบปุ๊บ ก็ไปอยู่ลาสเวกัสอีก 4 เดือน ไปอยู่เสร็จกลับมารับปริญญา อันนั้นน่ะคือไปอยู่แล้วก็ไป walk in หางาน เราเป็นคนแบบเป็นมั่นๆอยู่แล้วอะสไตล์เราเลยก็ไปเดินเลย2-3วันก็ได้งานง่ายมากก็คือไปเดินถามเลยไม่อายไงเดินไปถามเลยว่ารับพนักงานไหมครับล้างจานทำอะไรคือทำหมดเราไม่กลัวลำบากก็คือทำงานมาตั้งแต่เด็กอะไรเงี้ย มีครั้งแรกที่ไม่ได้กำไรแต่ครั้งอื่นก็คือได้กำไรชิบหายไวป่วงหมดอ่ะเออพอรับปริญญาเสร็จตอนนั้นก็ยังไม่อยากเริ่มทำงานนะก็แบบว่าเฮ้ยความสนุกอยากอยู่อเมริกาอยู่ไงก็เลยแบบเออกลับไปอยู่อีกโอ้โหเกือบปีไปก็คือไปทำงานไปกอบโกยอ่ะเออไปทำงานไปแลดไปล่านอะไรตามภาษาเราอ่ะก็คือสนุกมากช่วงที่เรียนจบแล้วไปอยู่อเมริกาประมาณเกือบปีหนึ่งอ่ะเป็นช่วงที่สนุกที่สุดแล้วในชีวิต แต่ว่ามันก็จะมีเหตุผลว่าเออ you ก็มันถึงเวลาที่ you ต้องกลับแล้วนะเพราะเรียนไปโรงเรียนก็ไม่เรียนอะไรเงี้ยก็เลยเออกลับบ้านอะไรเงี้ยพอกลับมาก็ได้ทำงานนะครับทำงานเป็น professional job ครั้งแรกที่เมืองไทย National Sales and Marketing นะครับ ก็คือต้องใช้ speaking skill เยอะมากเพราะเหมือนเป็น telesales ไทยแต่เขา train พนักงานให้มั่นหน้า คนที่เอ็ดดีลงานด้วยส่วนมากก็จะเป็น international sales director CEO CFO อะไรพวกเนี้ยคือระดับแบบเจ้าของบริษัทอะระดับผู้บริหารระดับสูงเท่านั้นน่ะ เพราะฉะนั้นถ้า you จะเข้าไปงงงงิงอะมันไม่ได้ you ต้องเข้าไปแบบ tough อะต้อง act fake it until you make it อะคือต้องทำให้เหมือนว่าเราอยู่ระดับเดียวกับเขาเขาถึงจะคุยกับเรา งานที่ มันเป็นจุดเริ่มต้นของเราแล้วทำให้เรามีความมั่นใจมากตามเอ็ดมานานๆจะรู้ว่าเวลามี issue กับ Product and Service หรืออะไรกับบริษัทใหญ่ๆเอสจะแบบจะลุยลุยแบบลุยไปถึงตัวท็อปเราก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าคนส่วนมากที่ทำงานใน Service Industry จะไม่ค่อยมี Service Mind แล้วก็ทำงานไม่เป็น เราก็บอกเออถ้าเรา sense ว่าเขาไม่ได้อยู่ใน position ที่เราจะคุยได้ปุ๊บเรา skip เขาเลยเราไปคุยกับผู้บริหารจบอะไรเงี้ย ประสบการณ์ สั้นๆ ยาวมากอีดอก แค่นี้ก็เต็มคลิปแล้วคำถามที่ 2 มาจากคนกันเองนะครับ มากับคุณจ๊อบมาตินภูนะครับคุณจ๊อบถามว่าเริ่มต้นทำช่อง YouTube ยังไง จะบอกว่าเอ็ดเคยทำ unboxing คลิปแรกก็คือตอนนั้นที่ได้ Hermes Birkin ไซส์ 40 ใบแรกในชีวิต ไม่เคยเป็นลูกค้า Hermes ไม่เคยซื้ออะไรของ Hermes เลย แต่อยากได้ Birkin ก็คือเดินเข้าไปแล้วก็คือซื้อได้เลย แล้วพอทำปุ๊บ เราก็เลยเอามานั่ง unboxing เล่น ๆ เป็นภาษาอังกฤษและภาษาบงมาก็ วิดีโอยังไม่ได้ลบนะ ไปดูได้อันนี้เป็นคลิปแรก ก็มาเริ่มทำจริงจังอีกทีนึงก็ โควิดไงเพราะว่าเอ็ดทำงาน Travel and Service Industry ทุกอย่างมันปิดตัวหมดเลย อยู่บ้านเฉยๆก็เลย เออทำ YouTube แล้วกันทำเล่นๆแก้เหงาอะไรเงี้ย แล้วพอดีได้แรงบันดาลใจมาจากคุณก๊อฟนี่แหละ เห็นคลิปผู้ชายคนรีวิวสินค้าแบรนด์เนมสินค้า high-end ที่เราชอบอยู่แล้ว มีน้ำเสียงที่หล่อ แต่ว่าข้อมูลชีเป๊ะ เราก็เลยบอก เฮ้ย เราก็ทำได้ เพราะว่าเราเป็นคนพูดเก่งอยู่แล้วไง ก็เลยแบบชอบเมาส์ชอบอะไรอยู่แล้วพูดคนเดียวก็พูดไปเรื่อยๆ ออกทะเลไปเรื่อยๆ เราเก่งอยู่แล้วก็เลยเริ่มทำ ยังทำได้เลยว่าทำตั้งแต่เดือนมีนาปีที่แล้ว เราใช้เวลาในการผ่านเกณฑ์อะประมาณเดือน11ก็คลิปที่ทำให้เอสผ่านเกณฑ์ก็คือคลิป Hermès กับความตอแหลของพนักงาน ก็ถือว่ามันเป็น journey ที่ค่อนข้างเยอะมาก ก็ขอบคุณ FC อีกรอบนึงนะคะ คุณจิราพัฒน์พุ่มพักดีนะครับ ถามว่า แฟนต่างชาติกับแฟนคนไทยต่างกันยังไง ไม่รู้ค่ะ ตอบไม่ได้เพราะไม่เคยมีผัวคนไทยมีแต่ผัวต่างประเทศ <laughs> จบนะ ถามว่าเราชอบคนไทยไหมเอ้ยแต่ก่อนเราก็ชอบคนไทยนะ เวลาเราดูละครไทยแล้วก็อุ้ยพี่ติ๊กก็หล่อนะพี่เคนก็หล่ออะไรในสมัยเรานะ แต่พอแบบว่า เอสชอบฟังเพลงภาษาอังกฤษ ชอบดูหนังฮอลลีวูดและที่มาแบบจึ้งๆเลยอ่ะคือได้ดูหนังเรื่อง Speed อ่ะ Speed แรกที่เคียนูรีฟตอนแบบ ตอนโกนหัวบอกอยากมีผัวหน้าตาอย่างนี้หาผัวแบบจมูกโด่งๆอย่างเงี้ยเป็นฝรั่งอะไรเงี้ยก็เลยตั้งแต่วันนั้นมาก็แบบชาตินี้กูต้องหาผัวฝรั่งให้ได้นะ คุณ SS นะครับ ถามว่าดูแลรูปร่างยังไง ให้ยังดูแบบอายุ 36 แล้วยังดูแบบ in shape อยู่จริงๆอ่ะเป็นคนทานเก่งมาก เป็นคนชอบทานของหวาน แล้วก็เป็นคนกินน้ำตาล เป็นคนกินแป้ง ชอบกินพาสต้า ชอบกินข้าว ชอบกินข้าวเหนียว คืออะไรอย่างเงี้ยของที่อ้วนๆเพราะเราเคยเป็นคนอ้วนมาก่อนตอนเด็กๆ เอ็ดเคย น้ำหนัก 103 โดนเพื่อนในโรงเรียนบูลลี่ โดนวินมอเตอร์ไซค์บูลลี่ โดนคนรอบข้างบูลลี่มาเยอะมาก เพราะฉะนั้นไอคลิปที่เราเคยทำไปอ่ะที่เกี่ยวกับคนเขาทำคอนเทนต์แบบออกมาแล้วแบบคนที่มีความรู้สึกอย่างนั้นอะเราเข้าใจเพราะเราโดนมาหมดเลยเว้ย แล้วมันถึงอยู่จุดวันหนึ่งที่เราแบบเฮ้ยไม่ได้แล้วว่ะมันแบบ we have to make a change อะ for our better life อะไรประมาณเนี้ยว่า ถ้า you จะอยู่อย่างนี้ต่อไป 1 สุขภาพ you ไม่ดี 2 you หาผัวไม่ได้แน่นอน เพราะว่าชาตินี้ฉันต้องมีผัว แต่ตอนนั้นลดแบบไม่ healthy นะ คือเป็นแบบว่าหมดเลยว่าแบบเฮ้ยอันนี้มันกี่แคลวะกี่แคลวะกี่แคลวะจนเป็นบ้า แต่ว่า ถามว่ามันได้ผลจริงไหมได้ผลจริงเพราะว่า 3 เดือนแรกลดไปมัน 20 กว่ากิโลเปิดเพิ่มไปปุ๊บเพื่อนที่โรงเรียนตกใจว่าอีนี่ติดยาหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่เพราะตอนนั้นพวกยาบ้าอะไรพวกนี้คือเกลื่อนตลาดเกลื่อนโลกมากเป็นยุคก่อนที่คุณทักษิณจะเข้าบ้ากับยาอมหาง่ายพอๆกันอะไรเงี้ยเขาก็แบบอีนี่ติดยาแต่จริงๆคือเอสไม่เคยยุ่งกับยาเสพติดนะครับอันเนี้ยมั่นใจมากทั้งที่ community ใกล้ๆบ้านเราอ่ะคือ ตูมอ่ะแต่เราก็แบบเราก็ก้าวผ่านมาได้ด้วยความสามารถและความมั่นหน้าของตัวเองค่ะพอเราลดน้ำหนักมาแล้วอ่ะเราก็รู้สึกว่าโอเคถ้าลดมามันก็จะมีการโยโย่กลับขึ้นลงขึ้นลงเราก็รู้สึกว่าอันเนี้ยมันไม่ใช่การลดน้ำหนักที่ยั่งยืนแล้วการลดน้ำหนักที่ยั่งยืน you ต้องเปลี่ยน eating behavior เพราะว่า you are what you eat จริงๆเว้ยการออกกำลังกายไม่เท่าสำคัญกับปาก you ว่า you กินยังไงเอ็ดก็เลยเปลี่ยนจากกินข้าววันละชามวันละหม้อเราก็เปลี่ยนมาเป็นกินวันละจานสมัยก็แม่จะซื้อแบบพวกเป๊ปซี่พวกโซดาอะไรพวกเนี้ยมาเป็นลังแต่สมัยนั้นเอ็ดก็บอกเขาเลยว่าพวกนี้ cancel ไปหมดเลยนะครับยิ่งย้ายมาอยู่เยอรมันเนี่ย power of marketing ที่เนี่ยมันแรงมาก ตรงที่แบบน้ำตาลอ่ะเป็นอะไรที่แบบเลวร้ายมากซึ่งมันก็เลวร้ายจริงๆนะทั้งเรื่องของอนุมูลอิสระทั้งเรื่องน้ำหนักเรื่องอะไรอย่างเงี้ยกินทุกอย่างที่อยากกินยังกินเค้กยัง bake เค้กกินเองอยู่แต่ว่าของที่เราทำเองเราก็ลดพวกเนี้ยครึ่งหนึ่งเลยมันก็อร่อยเหมือนกันบ้างพฤติกรรมการกินเราก็เปลี่ยนไปว่าโอเค อาจจะแต่ก่อนกินเนื้อสัตว์เยอะกินอะไรที่เป็นไขมันของทอดเยอะทุกวันนี้ก็ยังกินของทอดอยู่แล้วก็ชอบอยู่แต่ว่า เรา balance ไงกินได้แต่กินไม่ได้ทุกวัน กินอันนี้อีกวันหนึ่งก็อ่ะถ้าวันนี้กินเนื้อสัตว์อีกวันหนึ่งไปกินเต้าหู้บ้างไหมอีกวันหนึ่งกินผักละกันก็คือเฉลี่ยเฉลี่ยกันแต่ว่าถ้า on holiday ก็คือพังไม่ได้ซีเรียสขนาดนั้นแต่ว่าก็เป็นคนจ็อกกิ้งออกไปจ็อกกิ้งประมาณ 4-5 วันต่ออาทิตย์ ถ้าอากาศเลวร้ายก็คือไม่ออกหมายถึงว่าฝนตกอะไรเงี้ยเอ็ดไม่กลัวแต่ว่าถ้ามันหนาวมากก็คือ winter คือจะหยุดเลยเพราะว่ามันหนาวเกินไงไม่ไหวอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าสมมติว่าเราไม่ออกไปแล้วก็ cardio อยู่ที่บ้าน10-15 นาทีต่อวันไม่ได้เป็นคนซีเรียสไม่มีซิกแพคแต่ว่าก็ไม่ได้เพะแล้วก็ไม่ได้ผอมชาซ่าหวังถามว่าสูงเท่าไหร่ทำไมหุ่นดีจังสูง178เซนติเมตรหนักประมาณ 69-70 นะก็จะขึ้นขึ้นลงลงแล้วแต่แบบกินมากก็จะขึ้นมากมันก็จะขึ้นถ้าแบบ max สุดก็ประมาณ 72 73เงี้ยคือแบบ ไม่ไหวแล้วพอเอจะใส่กางเกงพอดีตัวเราจะรู้ตัวไงอันนี้ก็คือ trick เหมือนกันนะว่าให้ใส่เสื้อผ้าพอดีตัวเวลาขึ้นเราก็จะรู้ตัว คุณ SSS ซาซ่านะครับบอกว่าอยากให้ผัวมาออก vlog ถามทั้ง สามีคนเยอรมันแล้วก็แฟนทั้งคู่เป็นคนไม่เปิดตัวทางด้านโซเชียลมีเดียเลยไม่เล่น Facebook นะเป็นแบบโอสกูอ่ะคือ ไม่ยอมมาออกให้ตาก็อ่ะโอเคไม่ออกก็ไม่ออกโอเคพอจูนรีสนะครับ ถามมาหลายคำถามเลย เจอสามียังไงคำถามของเพื่อนๆหลายคนอ่ะ มันจะซ้ำๆกันนะ เอสจะรวบเป็นคำถามเดียวกัน เจอสามียังไง รายได้ต่อเดือนเท่าไหร่ รายได้ต่อเดือนอ่ะ ขอ educate นิดนึงเรื่องเงินเรื่องอย่างเงี้ยเขาไม่ถามกันนะครับ ก็ไม่ตอบ หาเพื่อนคนไทยในต่างประเทศยังไง ทำยังไงให้มีความมั่นใจ อยู่เยอรมันมากี่ปี อยู่เยอรมันมา 12 ปีอยู่เยอรมัน คิดถึงครอบครัวไหมคิดถึงคิดถึงทุกวันป้าแม่ พี่น้อง คิดถึงนะ รักนะจุ๊บจุ๊บมั่วไทย community ที่ต่างประเทศอย่างเงี้ย มันต้อง คัดกรองเยอะๆเลยอะเพราะว่าเรารู้สึกว่า ยังไงวะ ไม่ได้เหมือนเพื่อนในสังคมมัธยม ไม่ได้เหมือนเพื่อนในสังคมมหาลัยในประเทศไทยอะคือคนมันมาจากหลายหลายที่หลายแห่งหลายหลายเหตุการณ์ คนไทยมันมีเยอะ แต่ว่าเราก็ต้องฟิลเตอร์ต้องกรองเยอะเหมือนกัน Being said that Rome doesn't build in one day ฉันใด การสร้างความสัมพันธ์กับเพื่อนก็ไม่ได้สร้างในวันเดียวฉันนั้น เพราะว่าการที่จะ make friend เราก็ต้อง ใช้เวลาเจอสามีไงอย่างที่บอกนะครับเอ็ดมีสามีแล้วก็มีแฟนสามีเป็นคนเยอรมันก็คือเจอกันออนไลน์ long distance relationship มาเป็นปีเลย แล้วเขาก็มาหาเอ็ดเรื่อยๆนะที่เมืองไทยแล้วก็คือเหมือนเคยเล่าไปว่ามันอยู่จุดหนึ่งที่เอ็ดอะเพิ่งเริ่มทำงานมาไม่นานใช่ไหมแต่ว่าเขาก็เพิ่งก่อตั้งบริษัทของเขาเขาก็เลยบอกว่าเออถ้าให้ฉัน move มาเมืองไทยอะ ฉันมาไม่ได้แน่นอน เพราะฉะนั้น option ตอนนั้นก็คือไม่เอ็ด move มาเขา move ไป ไม่งั้นเราก็เลิก เพราะเราไม่อยากมีความสัมพันธ์แบบ long distance อะไรเงี้ยเอ็ดก็เลยตัดสินใจมา เพราะว่าเราเหมือนเพิ่งทำงานได้ไม่นานอะไรเงี้ยก็เลย เอ็ดเป็นคนมานะครับ แล้วก็ อยู่กันมาจนถึงทุกวันนี้มีหลายคนถามมากเลยนะ เกี่ยวกับเรื่องผัวเนี่ยเป็นคน kind เป็นคนเป็นผู้ใหญ่มีจิตใจดี พ่อแม่ครอบครัวเอ็ดรักเขามากทุกคนเราเขาหมดเพื่อนเอ็ดทุกคนคือพาไปหาใครก็บอกว่าเอ็ดมึงโชคดีมากอะคือผัวมึงดีมากอะไรเงี้ยคือใครจะมาบ้านเอ็ดมานอนบ้านอะไรคือแฟนสามีเอ็ดคือแบบเป็นคนแบบ คนไทยอะคือรับแขกมากแล้วก็น่ารักกินได้ทุกอย่างทานเผ็ดได้ทานอาหารไทยได้ทำอาหารได้ แต่ว่าเหมือนมันอยู่ไป 7 ปีอ่ะมันก็เหมือนกลายเป็นเพื่อนนะแล้วอย่างที่บอกว่าเอสเป็นคนชอบเดินทางท่องเที่ยวใช่ไหมแล้วแบบหลังๆช่วงหลังๆเนี้ยเอสก็จะเริ่มเที่ยวแล้วเขาก็ไม่ค่อยมีเวลาเอสก็เริ่มออกเดินทางคนเดียวพอออกเดินทางคนเดียวแล้วเราก็รู้สึกว่ามันไปอยู่จุดหนึ่งอะที่แบบเหมือนตอนนั้นเอส holiday 10 วันมั้ง จำได้เลยเอสไปที่ โปรตุเกสใช่ไหมครับไปพอร์โตแล้วก็ไปอยู่ลิสบอนแล้วเราก็ไปดูพระอาทิตย์ตกตรงอาฟามาคือมันสวยมากแล้วพอเรามองพระอาทิตย์ตกเราก็แบบเหมือนร้องไห้มาแล้วเราบอกว่าเฮ้ยอันนี้มันไม่ใช่ชีวิตคู่ที่เราแบบที่เราต้องการหรือเปล่าว่าเราก็ต้องคือเหมือนแฟนต้องมีเวลาให้เราแบบเหมือนเรื่อง connection เรื่อง chemistry อ่ะมัน มันต่ำลงอ่ะกว่า ที่เราคาดหวังเอ็ดพอกลับมาเอ็ดในทริปเอ็ดก็เลยคุยกับเขาว่าเออเนี่ยมันคือเราพยายามแล้วนะ เราเรื่องของความสัมพันธ์บนเตียงเรื่องของอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นเรื่องที่แบบระหว่างสองคนอ่ะเราก็คุยกัน open เลยว่าแบบเออ เอ็ดคิดว่าเราเป็นเพื่อนกันเถอะเราเป็นคนพูดเองนะว่าแบบเออมันไม่ใช่ relationship ที่เราแบบ ต้องการและอยากจะเป็นอะไรเงี้ยแล้วเรื่องของในสมัยนั้นน่ะคือ สามีเอ็ดอ่ะเขาค่อนข้างจะคิดเยอะว่าโอเคพ่อแม่เขาอาจจะรับไม่ได้เนาะอาจจะ เออแบบเหมือนเป็นพวก conservative อะพวกอนุรักษ์นิยมแต่ว่าทุกวันนี้ก็คือรู้จักกันไม่มีปัญหาอะไรแล้วไงแต่ว่าเพิ่งมาได้รู้จักกันไม่ได้นานมากอะไรเงี้ยเขาก็เหมือนก็คุยกันเขาก็โอเคถ้าเป็นสิ่งที่อยู่ต้องการก็โอเคแต่ว่ามันก็เลยเถิดมาเรื่อยๆเหมือนแบบคุยกันกับสามีนะเป็นปีเลยกว่าจะเจอคนใหม่ไม่ใช่ว่า เอ็ดไปเจอคนใหม่ระหว่างที่เราแบบไอ้นี่กันอยู่เอ็ดก็คือหมายถึงว่าตอนนี้เอ็ดก็ยังอยู่กับสามีเหมือนเดิมอยู่ก็ปฏิบัติอะไรเหมือนกันแต่ว่าแค่เอ็ดก็บอกว่าเออเรามาเป็นเพื่อนกันเถอะแต่คือมันไม่ใช่แค่เพื่อนอ่ะมันเป็นมากกว่าเพื่อนอ่ะเข้าใจป่ะแต่เราก็คือไม่ได้มีเรื่องอะไรอย่างนั้นวันในวันแต่งงานนะที่เราเหมือน make a vow ว่าโอเคจะรักจะดูแลไม่ว่าจะสุขจะทุกข์หรือจะเจ็บให้เอ็ดบอกว่าคำสัญญานั้น you have my word ก็ still the same nothing change ก็คือแม้ว่าเราจะเลิกกันไม่ได้อยู่ด้วยกันหรืออะไรก็แล้วแต่แต่คำสัญญาที่ฉันให้วันนั้นสำหรับคุณก็ยังเป็นเหมือนเดิม และเอ็ดก็รู้สึกว่าเขากับเอ็ดก็เป็นเหมือนกันก็คือเอ็ดรู้สึกว่าถ้าจะเกิดอะไรขึ้นกับเอ็ดหรืออะไรอย่างเงี้ย เขาก็ยังเป็นคนที่เอ็ดไว้ใจที่สุดในชีวิตเอ็ดก็ยังเป็นคนที่เขาไว้ใจที่สุดในชีวิตเขาเหมือนเดิม แล้วก็พอหลังจากที่เป็นเพื่อนกับสามีนะ ประมาณปีกว่าถึงได้ไปเจอแฟน Solo Travel เนาะก็ไปเที่ยว Baltic Country ตอนนั้นไปลิทัวเนียไปลัตเวียไปเอสโตเนียเฮลซิงกินะครับได้ทำคลิปด้วย โดนผู้ชายเททั้งทริปเลยเพราะปกติแบบเวลาไปเที่ยวเราก็จะแบบหมุนบ้างอะไรเงี้ยออนไลน์แบบแบบหา local อ่ะ พาเที่ยวอะไรเงี้ยถ้าไปจบที่ตรงนั้นก็คือเราก็ open เราโอเคเราไม่ได้เป็น virgin woman เนาะเราก็ยังไงก็ได้ก็ open แต่ว่าทริปนั้นเหมือนแบบไม่รู้เป็นอะไรดวงไม่ดีมากโดนเททั้งทริปเลยแต่ว่าไปที่ทาลินจ้ะก็ไปเจอผู้ชายคนหนึ่งซึ่ง นางอ่ะส่งข้อความมาแล้วนางไม่โชว์รูปเอ็ดก็แบบเหมือนพออย่างเงี้ยปกติเอ็ดจะไม่ตอบพวกที่ส่งข้อความมาหาเอ็ดแล้วไม่โชว์รูปมาเอ็ดรู้สึกว่าไร้มารยาทอะไรเงี้ย แต่วันนั้นไม่รู้เป็นอะไรอารมณ์ดีเอ็ดก็บอกว่าเออ it would be nice if you can introduce yourself properly เหมือนแบบประมาณว่ามันจะดีมากเลยนะถ้าอยู่แบบ แนะนำตัวอย่างเป็นทางการอะไรเงี้ยเขาก็เอ้ยขอโทษอะไรเงี้ยแล้วเขาก็ส่งรูปมาให้ดูเอ็ดก็บอก เฮ้ยเหมือนพอเขาส่งรูปมาแล้วแบบผู้ชายคนนี้คือแบบสเปคเลยอ่ะอะไรเงี้ยคือแบบใช่เลย สูง ดูดีดูภูมิฐานอะไรเงี้ย พอไปถึงก็เขาก็ถามว่าเออไปเราไปทานข้าวกันนะอะไรเงี้ยอยากกินอะไรอะไรเงี้ยเอ็ดก็บอกว่ากินอะไรก็ได้ฉันไม่มีความรู้อะไรเกี่ยวกับประเทศอยู่เลย อยากให้เขาพาไปกินอาหารพื้นเมือง สรุปเดทแรกก็คือ นางพาไปกินอาหารในวังเป็น fine dining คือเราเห็นอาหารเราก็แบบโห แพงมากเลยทำไงดีวะ
ใครเข้ามาดูแล้วไม่กดซับ ขอให้โสดตลอดชีวิต ค่ะ
คนอย่างเงี้ยเอเจอบ่อยมากเลยนะที่ไปเดทแล้วก็แบบพอเจอไปอะไรกันไปอะไรกันก็คือจบแค่แบบเหมือนเป็น one night อะไรเงี้ยแต่ว่าสำหรับผู้ชายคนนี้เหมือนเราอาจจะชอบเขาด้วยไงแล้วเขาก็ชอบเราด้วยมันก็เลยแบบเหมือนทั้งคู่ก็เลย give effort ตั้งแต่หลังจากวันนั้นน่ะ เราก็เจอกันทุกเดือนเลยเตอร์ของคุณแฟนที่เอ็ดคบปัจจุบันเนี่ยครับเป็นหนุ่มนักธุรกิจเนียบสูง หน้าตาดีทุกอย่างต้องระเบียบนิ้วเป็นคนสะอาดสะอ้าน จริง ๆ มันเป็นสเปคเรานะ แต่เอ็ดว่าเขา extreme เยอะไปนิดนึงอะโรงแรมก็ต้อง 5 ดาว ต้องนู่นต้องนี่ร้านอาหารก็ต้องมีดาว คือทุกอย่างมันเป๊ะไปหมดอะเอ็ดได้ไปกิน พวก fine dining อะไรเงี้ยเยอะมากเขาจะเป็นคนที่ ถ้าเรามีเหตุผลไป agree กับเขาอะเขาจะรับฟังแต่ถ้าหวีดเหวี่ยงไปโดยไม่มีเหตุผลนะนางจะไม่ฟังฟิล์มมิสทิฟฟานี่เขาบอกว่าฟิล์มมีทั้งบ้านฟิล์มมีทั้งรถฟิล์มมีทั้งเงิน แต่เอสนะครับเอสไม่มีมงนะครับเอสมีสามีที่เหมือนเป็นบ้านที่แบบอบอุ่น เอสก็มีแฟนที่เหมือนเป็นรถสปอร์ตแลมโบกินี่อะไรเงี้ยที่แบบใช้ชีวิตหรูๆ luxu luxu เลยก็ happy เราตอนนี้มาถึงจุดนี้เราไม่ได้ create ให้ ชีวิตหรือไลฟ์สไตล์เรามาใน direction นี้แต่มันมาของมันเองเราก็ไม่รู้แต่เราถามว่า happy ไหมเรา